ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ก่อนการแข่งขันนะครับเรามี gift set จากโอโม่มอบให้เลยครับ เอาไปขาวกันทั้งบ้านเลยขาวนานแบบโอโม่เลยครับนี่
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับอเดอมีคะแนนสะสมมาสองร้อยยี่สิบคะแนนนะครับผมขาดอยู่อีกสองร้อยแปดสิบคะแนนนะครับจะต้องเลือกแก๊งเสียงใสออกมาทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับมีให้มากให้น้อยแตกต่างกันนะครับขาดอยู่อีกสองร้อยแปดสิบนะครับถ้าเดาใจถูกนะครับ
ครับ
ครบห้าร้อยแจ็คพอตแตกของรางวัลที่จะได้รับมีดังต่อไปนี้ครับ
กระเป๋าคลิปลิงก์จากบริษัทมณียาคอนเซปต์จำกัด โทรทัศน์สีซัมซุงขนาด สามสิบสี่ นิ้ว บริษัทท่องฝันฮอลิเดย์จำกัด แพ็กเกจท่องทะเลตรัง สอง คืน สาม วัน
แม่หน้า
อยากให้ได้นะครับเอาละครับมาเลือกแก๊งเสียงใสกันก่อนนะครับ
ครับ ครับ
คนแรกครับอเดอครับ
น้องพลันช์
น้องพลัสนะครับผม
น้องเบนน้องหลุย
ต่อไปครับ
ตูมตาม
ตูมตาม
ครับ
หนุ่มอีสานเอาคนสุดท้ายดูให้ดีๆนะครับ
อุ๊กอิก
น้องอุ๊กอิกนะครับ
ครับ
เริ่มถามนะครับเราจะถามน้องพลันนะครับเพื่อที่ให้เดอได้เดาใจน้องพลันนะครับคำถามครับ เกลือ ช่วยแก้ผมร่วงจริงไหม
จริงครับ
เดาว่าจริงนะครับผม
ครับ
ไปที่น้องพลันนะครับน้องพลันครับ เกลือช่วยแก้ผมร่วงจริงไหมครับ
จริง เพราะว่าเลยนะมันทำมาจากยาสระผม มันก็เลยทำให้ผมนิ่ม แล้วก็ไม่ให้ผมร่วงได้ง่ายๆ
โอ้เป็นไงล่ะโหเก่งมากยอดมากยอดมาก ยอดมากยอดมาก
พูดจานี่นะรู้เรื่องด้วยนะครับผมไปที่เบนซ์และหลุยครับคำถามนะครับถามเบนซ์กับหลุยนะครับ
ครับ
หนูคิดว่าทรมานไหม ถ้าแอบรักเพื่อนตัวเองอ่า
ไม่ทรมาน
ไม่ทรมานนะครับผม
ครับแต่รักเพื่อนนะจะทรมานทำไมล่ะ
ครับไปที่เบนซ์กับหลุยนะครับ เบนซ์กับหลุยครับหนูคิดว่าทรมานไหมครับถ้าเราแอบรักเพื่อนตัวเองครับ
ไม่เพราะผมไม่เคยแอบรักใคร
โอ้โห
เริ่มใส่หัวแล้วไม่ไม่
โอ้โหอเดอครับ
โอ้วันนี้ฟลุก
ตอนนี้แนวโน้มแนวโน้มแจ็คพอตแตกนี่ใกล้เคียงมากนะครับ
ขอ ขอไหว้เด็กก่อนแล้วกัน
ไปที่ตูมตามครับคำถามครับฟังให้ดีนะครับอเดอครับ เชื่อหรือไม่การใส่หมวกบ่อยๆทำให้หัวล้าน
ขอเดานะ
ครับ
ว่าคงจะต้องไม่เชื่ออ้าว
ไม่เชื่อนะครับผมเดาว่าไม่ไม่เชื่อนะครับไปเอาคำตอบที่ตูมตามครับน้องตูมตามครับ
ครับ ไม่เชื่อ
เสื้อหรือบอกครับการใส่หมวกบ่อยๆนี่สิทำให้หัวล้านครับ
ตัวเสือครับเพราะว่าผมใช้คำพูด
ครับ
ว่า คนคนนางเขายังบ่ใส่หมวก
หัวยังล้าน
บ่ใส่หมวกหัวเขายังลานเลย
ผมไม่เห็นคุณใส่หมวกเลยยืนนี่ตั้งนานยังไม่ใส่หมวกยังล้านได้ถูกต้อง
สุดท้ายเอาน้องอุ๊กอิกครับคำถามถามน้องอุ๊กอิกครับเชื่อไหม ที่เขาบอกว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก เชื่อหรือไม่เชื่อครับ
เชื่อ
เชื่อนะครับผม
เชื่อนะ <laughs> เชื่อป๋านะลูก
ไปเอาคำตอบที่อุ๊กอิกนะครับผม คำถามครับเชื่อไหมครับที่เขาบอกว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากครับ
เชื่อค่ะเพราะว่าเพื่อนกินก็อยู่แต่ไทยแล้วแต่เพื่อนตายก็ต้องไปหาที่เอาศพนู่นเลย
โอ้โห อาจารย์เด๋อ ตอบถูกหมดทุกข้อนะครับแล้วตั้งแต่รอบแรกมานี่ตอบถูกมาตลอดเดาใจถูกตลอดนะครับ
ไหว้สี่องค์จะออกแล้ว
องค์ออกโอ้โห แม่คนมีไฟด้วยกันนี่มันนะจริงๆเลย
ทำไมอย่างนั้นนะ
เอาละครับเราไปดูคะแนนนะครับตอนนี้อเดอมีคะแนนสะสมอีกอยู่สองร้อยยี่สิบต้องการอีกสองร้อยแปดสิบนะครับน้องพลันส์ครับอเดอเดาใจถูกให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ร้อยคะแนนค่ะ
โอ้โห ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับน้องพันให้หนึ่งร้อยคะแนนตอนนี้รวมแล้วเป็นสามร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ
ที่ไม่ให้ก็มีใช่ไหม
ขาดอยู่อีกหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน
ที่ไม่ให้ก็มีใช่ไหม
ก็มีสิครับแต่ว่าแหมตอนนี้เดาถูกหมดเลยนะครับผม คนที่สองนะครับน้องตูมตามครับน้องตูมตามนะครับ
ตูมตามว่าจังไหนตูมตามว่าจังไหน
ตูมตามครับให้คะแนนอเดอเท่าไหร่ครับ
ร้อยคะแนนครับ
โอ้ตอนนี้มี สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนแล้วครับ แปดสิบ คะแนนนะครับ
เกิดมาในชีวิตเกิดมาในชีวิต
เราจะไปดูที่น้องเบนและน้องหลุยนะครับต้องการแค่ แปดสิบ คะแนนนะครับเบนกับหลุยครับให้อเดอเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
จบเลย จบเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปดูไปดู โอ้โห คุณเดินออกสะเดาทำแจ็คพอต SmallTalk แตก
เกิดมาในชีวิต
โอ้โห
เกิดมาในชีวิต
ขออนุญาตครับผมแสดงความยินดีอย่างมากนะครับอีกคนนึงขอดูคะแนนหน่อยครับครับเดาถูกเหมือนกันให้เท่าไหร่ครับ
ร้อยคะแนนค่ะ
ถ้าอุกอิกได้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมเอาละครับ ขอบคุณอเดอนะครับอดูนะครับ ก็อดีนะครับผม และน้องๆแก๊งเสียงใสทุกคนครับ และท้ายสุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับสาหร่ายทะเลปรุงรสตราซิโลโกะนะครับผมและนม ยู เอช ที ตราหมีแอดวานนะครับผลิตภัณฑ์รองเท้านักเรียนป๊อปแมนป๊อปเกิร์ลจากป๊อปทีนผลิตภัณฑ์โอโม่นะครับและท้ายสุดอีกครับต้องขอขอบคุณอย่างมากๆครับโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานขอบคุณท่านผู้ชมอย่างมากครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้ากับ Small Talk วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ